เทนนิสหญิงอาชีพหญิง ดับเบิลยู ที เอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค Series อี เอ หัวหินแชมเปี้ยนชิพ Presented by สิงห์ คอร์ปอเรชั่น ชิงเงินรางวัลรวม สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับที่สนามหัวหินเซนเทนเนียลคลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หญิงคู่รอบชิงชนะเลิศครับน้องเพียสวรัชญา วงค์เทียนชัย นักหวดสาวไทยมือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ของโลกในประเภทคู่ จับคู่กับหยาง เจา ซวนนักหวดจากจีนนะครับแต่ว่าก็สู้ความแข็งแกร่งของเหลียงเฉินและหวังหย่าฟ้านไม่ไหวนะครับแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง เซตนะครับ สามต่อหก และ สี่ต่อหก ก็ได้เพียงรองแชมป์แล้วก็รับเงินรางวัลราว เก้าหมื่นหกพัน บาทไปครองครับพร้อมกับคะแนนสะสมอีก เก้าสิบห้า คะแนนครับ ก็เป็นคู่มือหนึ่งจีนด้วยนะครับที่เอาชนะคู่ของน้องเพียสเราไปได้ครับ มาดูนายสกลวรรณพงศ์นะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยแถลงความพร้อมการแข่งขันฟุตซอลคนหูหนวกชิงแชมป์โลกครั้งที่ สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้มี ยี่สิบสอง ประเทศเข้าร่วมนะครับแบ่งเป็นทีมชาย สิบหก ทีม และหญิง สิบหก ทีมครับซึ่งทีมหญิงไทยอยู่สาย เอ รวมกับอิตาลี สวีเดน และจีนครับส่วนทีมชายไทยอยู่สาย เอ เช่นกันนะครับก็มีไทย อิตาลี บราซิล และอิหร่านแชมป์เก่า ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำผลงานให้ดีครับสนามแข่งขันนั้นก็จะใช้สนามอาคารนิมิบุตรนะครับอาคารกีฬาเวท หนึ่งถึงสอง อาคารกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง และอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ ส่วน สอง ตำนานนักเตะทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมระเบิดศึกแดงเดือดนัดประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทย ในศึก McDonald's Battle of the Red Legends Tour สองพันสิบห้า นะครับลิเวอร์พูลนำทัพมาโดยร็อบบี้ ฟาวเลอร์ สตีฟ แม็กมาดามาน แพทริก แบเกอร์ และวลาดิเมียร์ สมิเซอร์นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนำมาโดยพอล ปาร์เกอร์ ลีชาร์ป อันเดร แคนเชลสกี้ เคลตัน แบ็กมอร์ และคาเรล โพบอสกี้นะครับเกมนัดนี้จะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามศุภชลาศัยครับ